การร่วมมือกันที่ปังมาก
มาจับ มาจับมืออะไรอย่างเงี้ยได้ไงครับ
โอ้จริงๆแล้วจริงๆแล้วในความจริง High Cloud จะต้องเป็นของพี่กึ้งลงทุนตั้งแต่วันแรกนะครับอย่างที่อย่างที่แจ้งไปคือจริงๆคนที่ไปหาคนแรกเลยคือพี่กึ้งเลยแต่ว่าณตอนนั้นพี่กึ้งก็ให้เราให้เราไปให้เราไปหาประสบการณ์ นะครับให้เราไปหาประสบการณ์แล้วก็ให้เราให้เราไปพิสูจน์ตัวเองก่อนจนวันนี้พอผ่านไปหนึ่งปีก็กลับมาหาพี่กึ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นภาพใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ก็เลยคิดว่าสิ่งที่คนที่จะเห็นตรงกับเราที่สุดก็น่าจะเป็นพี่กึ้ง เฉลิมชัยเท่านั้นครับก็เลยกลับมาหาพี่กึ้งอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
การมาร่วมมือการจับมือมันมีความแตกต่างการลงตัวของการงานเพลงไงบ้างครับพี่
คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างเอ่อเราคุยกันตั้งแต่เมื่อปีกว่าที่แล้วที่บอกว่ากอล์ฟได้ไปพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับ อย่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพลง ของ High Cloud เองเนี่ยก็สามารถที่ทำให้ ต่างชาติได้รู้จักเพลงไทยมากขึ้นนั่นก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งผมเชื่อว่าเราเป็นคนไทย เราอยากเอ่อ เอ่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยและความเป็นไทยที่มีความน่ารักให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าเรามีความน่ารักขนาดไหนนะครับและไม่ใช่เพียงแค่นั้นอย่างเดียวกอล์ฟได้พิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยว่าในปีหนึ่งที่ผ่านมาก็มีผลงานดีๆมากมาย วันนี้ผมมาในตัวแทนของ V Venture Thailand ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท ที ที เอ ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งว่าเขาได้ทำงาน ที่มีมาตรฐานแล้วนะครับ ก็เลยมาร่วมมือกัน แต่ส่วนหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ต้องติดตามดูว่าเป็นยังไงบ้าง
เมื่อทั้งสองคนมารวมกันนะคะมันจะต้องมีเป้าหมายที่ในทางธุรกิจที่มันใหญ่ไปขนาดไหนอะ
โอ้ก็อยากเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเห็นพี่กึ้งอย่างเงี้ยเราต้องดู โฟร์ วัน วัน ว่าพี่กึ้งทำอะไรกับ โฟร์ วัน วัน คือ มีแต่คนคนแบบนี้เท่านั้นแหละครับที่ยอมจ่ายครับกับกับไม่เพราะคือเพราะว่าสำหรับนักลงทุนที่ที่เข้าใจอะครับเขาจะเขาจะรู้ว่ายอมจ่ายมากกว่า high risk high gain อยู่แล้วสำหรับก็เลยสำหรับความฝันนั้นยิ่งใหญ่ของเรามันจึงจำเป็นจะต้องพึ่งนักลงทุนที่ที่มีวิสัยทัศน์ ไกลขนาดนั้นให้เห็นนะครับก็เลยคิดว่าดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเราจับมือกันผมกล้าฝันที่กึ้งกล้าลงทุนด้วยกันแล้วก็กล้าจับมือด้วยกันผมว่ามันจะต้องเป็นภาพใหญ่ที่สำเร็จขึ้นในอนาคตแน่ๆ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยวิสัยทัศน์เราคล้ายๆกัน เราอยากจะเอาเพลงไทยวัฒนธรรมไทยไปอยู่ระดับสากลนะฮะเมื่อเมื่อความฝันเราตรงกันแล้วเนี่ยเราการเดินทางร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ง่ายนะครับเมื่อผมเห็นสิ่งที่เขาทำมาแล้วในปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่คำพูดที่เขาอยากจะทำแต่เขาสามารถทำได้จริงนะครับเราก็อยากจะต่อยอดแค่นั้นเองครับ
ตั้งเป้าเป็น hub ด้วยค่ะ hub South South Asia ด้วยตรงนี้ยังไงคะ
เอ่อณขณะนี้นะครับผมในแนวคิดมันมาจากว่าในวันที่ บี ที เอส กับ Blackpink เอาเพลงเอาภาษาเกาหลีใต้ขึ้นไปบนบิลบอร์ด แปลว่าสิ่งสิ่งที่มันพังละลายลงไปจริงๆคือกำแพงภาษา แปลว่าไม่ว่าจะเป็นภาษาไหน ถ้ามีคุณภาพมากพอกับ identity มากพอ ที่จะหา genre ของตัวเองเจอ อย่างเช่นเท็ดดี้ปาร์คเขาหา genre ของของ K-pop เจอ นั่นคือเป็นสิ่งเดียวที่ K-pop ทำแต่ในขณะนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยครับผมกลับมามอง Southeast Asia บ้านเรา ผมฟังเพลงของแวนด้าที่เป็นแรปเปอร์เขมรแวนด้าเอาเอาเอาเครื่องดนตรีพื้นเมืองพื้นบ้านของเขมรมาใส่ในฮิปฮอปที่เป็นสมัยใหม่ นั่นคือนั่นคือนั่นคือความแรงบันดาลใจทั้งไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส Blackpink และ Vanda ที่ทำที่ทำให้ผมเห็นจริงๆว่าไม่เลย Southeast Asia ของเราเนี่ยไม่ได้แพ้ใครในโลกเราเรามีเรามีเรามีเอกลักษณ์เรามีอัตลักษณ์และเรามีคุณภาพมากพอที่จะทำภาษาของเราให้มันเป็นภาษาสากล ให้ฟังกันได้ระดับโลกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมไปเล่าเรื่องนี้ให้กับ partner ทุกประเทศใน Southeast Asia ฟังทุกคนเห็นด้วย แล้วก็ทุกคนพร้อมจะจับมือกันทำให้ตรงนี้มันเป็น hub เพื่อจะแลกเปลี่ยน connection แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความร่วมมือกัน ซึ่งเดี๋ยวจะเริ่มมีโปรเจกต์ออกมาให้เห็นเร็วๆนี้นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปครับ
ในปีนี้จะได้เห็นตลาดเพลงอะไรยังไงในค่ายเราบ้างครับ
เอ่อมีการร่วมมือกับมีการร่วมงานกันกับเอ่อประเทศศิลปินประเทศ Southeast Asia แน่ๆนะครับนอกจากแวนด้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลาวกับเวียดนามกำลังจะตามมาครับ
ครับ ครับแล้วน้องๆที่มาเป็นศิลปินนี้จะได้มีเพลงใหม่ๆมาสู่สายตาแฟนเพลงไหมครับ
แน่นอนครับ แล้วก็รวมไปถึงคุณแพรวากำลังจะกรกฎาคมนะฮะกรกฎาคมนี่อ่ากำลังจะมีเดือนนี้แหละฮะเดือนเดือนกรกฎาคมเนี่ยกำลังจะมีซิงเกิลใหม่นะครับ
อ๋อจะมีซิงเกิลใหม่แล้วใช่ไหม
แล้วก็รวมไปถึงวงบูมบูมแคชณขณะนี้เรากำลังผลักดันให้บูมบูมแคชร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ชาวญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้าบูมบูมแคชจะเริ่มทัวร์ที่ยุโรปครับ
เสริมนิดนึงคือว่าอย่างที่บอกว่ากำแพงภาษาเนี่ยจะบอกว่าถ้าเราพูดภาษาไทยไปเนี่ยคนฟังไปก็อาจจะไม่เข้าใจ แต่มีสื่อกลางอันหนึ่งที่คนสามารถฟังได้แล้วก็ลื่นหูนั่นเองก็คือเพลง
ครับ
พอเราใช้ทำนองเพลงที่คนสามารถสามารถฟังได้ต่างชาติสามารถฟังแล้วเอ้ยเพลงอันนี้ลื่นหูนะแต่เราใส่ความเป็นไทยลงไปเนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่โปรโมทประเทศไทยของเราวัฒนธรรมไทยของเราแล้วรวมถึงความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ของเรา ซึ่งผมเชื่อว่า เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มีความสามารถสูงมากนะครับผมเห็นตั้งแต่สิบกว่าเต้นเองฝึกเองทำเองเนี่ยเขามีความสามารถแบบระดับมืออาชีพแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวการเข้าถึงความรู้ความสามารถเนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆ คนสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่เด็กๆ วันนี้อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่ละจะทำยังไงที่ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ที่ได้โชว์ความสามารถของเขา
พี่กึ้งของพี่กึ้งทำงานกับทางเกาหลีบ่อย connection ตรงนี้มันจะได้เอามาช่วยโปรเจกต์นี้ยังไง
อ๋อแน่นอนครับเราถ้ามีอะไรอย่างที่บอกว่าการทำธุรกิจที่ดีเนี่ยเราเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมาเสริมกัน นะครับแล้วก็สร้างสิ่งที่ดีที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ผมสามารถที่จะช่วยทางกอล์ฟได้ผมก็พยายามที่จะช่วยอย่างเต็มที่เพื่ออย่างที่บอกว่าฝันของเราเนี่ยไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าเราทำเพื่อ คนรุ่นใหม่ด้วยวัฒนธรรมไทยของเราด้วยประเทศของเรา
ครับถามตัวศิลปินบ้างครับอย่างตัวน้องแพรวาครับได้ออกไอเดียในการออกสไตล์เพลงของเราไหมครับกับการมาอยู่ค่ายนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
คืออิสระมากๆเลยค่ะหมายถึงว่าในการในทุกขั้นตอนตั้งแต่ทำเพลงจนถึง
ครับ
เอ็ม วี ค่ะ
ก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ ครับ วงวงเราล่ะครับเพลงเป็นยังไงบ้างครับในค่ายนี้ที่มาอยู่กับค่ายนี้
ครับ อืมมันมีความเป็น อะไรที่เราไม่กล้าทำมากขึ้นครับ เพราะว่าพี่ก๊อฟสนับสนุนให้ทำ
ครับ
แล้วบางทีเราเคยติดอยู่ในกรอบที่ว่า เพลงแบบนี้คงจะมีแค่พวกเราที่ฟังกันเอง พี่ก๊อฟบอกไม่ใช่มันมีข้างข้างนอกเขาก็ได้ยินเขาก็ฟังได้ ซึ่งพอเข้ามาเพลงแรกที่ปล่อยกับค่ายนี้ก็คือเราก็เราก็เห็นเลยว่าไปถึงเซาท์แอฟริกาเลยแบบแฟนเพลงเรามีถึงที่นู่นเลยอย่างเงี้ยครับเราเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราครับ
มีใครอยากจะฝาก
ก็นี่ครับก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้องๆเนี่ยโดยโดยการทำงานของเราเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เราแชร์ความรู้ความสามารถกัน ว่าเอ้ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยเราจะไม่มีบอกว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้ คนรุ่นใหม่ก็มีความคิดแบบหนึ่งคนที่กลางคนก็แบบหนึ่งเอ้ยแต่ผมยังถือว่าเป็นวัยรุ่นนะถ้าตามที่เขาออกมาแล้วเนี่ย
ครับวัยรุ่น
อืมครับ
เออ
ครับวัยรุ่นวัยรุ่น
ครับ
นะครับก็เออวัยรุ่นก็มีความคิดแบบหนึ่งผู้ใหญ่ก็มีความคิดแบบหนึ่งแต่ว่าการที่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วก็เอาความรู้ความสามารถของแต่ละ ความต่างของวัยเนี่ยมาประสานกัน เราก็จะได้ความรู้ใหม่ๆผมชอบลงทุนอะไรที่มีความแปลกใหม่และกล้าลงทุนที่เขาเรียก outside the box คือไม่เหมือนกับสิ่งที่คนเข้าใจกัน
ครับ
ถ้าเมื่อเราลงทุนอะไรที่เราอยู่ที่คนไม่เข้าใจ มันมีต่อให้มันมีความเสี่ยง แต่สิ่งที่เราได้กลับมามันคุ้มค่ามาก นะครับ
พี่ก๊อฟมีอะไรเสริมไหมครับการร่วมมือกับ
ก็ผมว่าผมว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหม่มาก ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เราสองคนนะครับ
ครับ
อย่างที่อย่างที่ผมบอกว่าพอเราเป็นเมฆเนี่ยทุกทุกค่ายก็คือให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเราตลอด ไม่ว่าจะเป็นยับเอง เอ็กโซ เอ็กโซ เองหรือ หรือแม้กระทั่งเป็นโฟโนล็อกเอง ทุกค่ายเองก็พร้อมที่จะแบบกินข้าวกับเราให้คำปรึกษาเราและทุกประเทศเองก็พร้อมจะให้ความ เพราะว่าสิ่งที่ตอนนี้ครับมันอย่างที่ผมบอกว่ามันหมดหมดยุคแบ่งเส้นอาณาเขตกันแล้ว มันมันจึงเป็นการเห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมเพลงทั้งหมดของเอเชียเพื่อที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกด้วยกันนะครับ ก็ผมก็คิดว่าวันนี้พอเรามีพี่กึ้งอยู่แล้วพี่กึ้งเข้าใจเราพี่กึ้งพี่กึ้งผลักดันเรา แล้วก็คิดว่าด้วย connection ของพี่กึ้งเองนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามไม่ช้าก็เร็ว มันจะต้องสำเร็จแน่ๆ
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครั
ขอบคุณนะครับ
ครับ
บขอบคุณครับ